ตอนนี้น้ำหวานอายุ 45 ปี และใบตองอายุ 13 ปี อยากทราบว่าในปีที่น้ำหวานมีอายุเป็น 5 เท่าของใบตอง ตอนนั้นใบตองมีอายุเท่าไหร่ โจทย์เกี่ยวข้องกับอายุนะครับ ซึ่งคุณครูบอกไปในคลิปที่แล้วว่าเราต้องดอกจันไว้นิดนึงว่า เมื่อเราเห็นคำถามที่มีความเกี่ยวข้องหรือมีเรื่องเกี่ยวข้องกับอายุนะครับ ให้เราจำไว้นิดนึงว่าสิ่งหนึ่งจะไม่เปลี่ยนก็คือ ผลต่างของอายุนะครับ ผลต่างของอายุเนี่ยจะเท่าเดิมเสมอหรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ จะไม่เปลี่ยนหรือจะเท่าเดิมเสมอก็ได้นะครับ ก็คือเรากับแม่เราจะมีอายุต่างกันเท่าเดิมนะครับ เรากับน้องเราจะมีอายุห่างกันเนี่ยเท่าเดิมเสมอ ในโจทย์ก็เช่นเดียวกัน โจทย์ข้อนี้จะมีน้ำหวานเนาะที่มีอายุ 45 ปี แล้วก็ใบตองเนี่ยอายุ 13 ปี 2 คนนี้จะมีอายุต่างกันเท่าเดิมเสมอนะครับ เราหาก่อนเลยนะครับ เราก็จะหาว่า 45 นะครับ ลบเดี๋ยวลบแนวตั้งเลยลบ 13 แล้วกันนะครับ ได้เท่าไหร่ ผลต่างอายุของ 2 คนนี้5ลบ3เหลือ 2 4ลบ1เหลือ 3 แสดงว่าผลต่างอายุคือ 32 นะครับ แล้วเราก็มาจำลองเหตุการณ์นะครับ ดูว่าในข้อนี้เขาบอกว่าในปีที่น้ำหวานมีอายุเป็น 5 เท่าของใบตอง ตอนนั้นใบตองมีอายุเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เรารู้ละว่าเรามีสิ่งที่จะไม่เปลี่ยน หรือตัวเลขที่จะไม่เปลี่ยนคือ 32 ก็คือน้ำหวานกับใบตองมีอายุห่างกัน 32 เราก็มาสร้างเหตุการณ์จำลองนะครับ <coughs> น้ำหวานเขียนน้ำหวานลงมาก่อนนะครับ น้ำหวาน ในปีที่น้ำหวานมีอายุเป็น 5 เท่า เพราะฉะนั้นเราสร้างอายุน้ำหวานเป็นเส้นตรง แล้วก็แบ่งเป็น 5 ช่อง 1 2 3 4 เสร็จปุ๊บ เราก็เขียนใบตอง แต่ใบตองก็จะมีแค่ 1 ช่องนะครับเดี๋ยวเขียนใหม่ดีๆชื่อใบตองก็จะมี 1 ช่องนะครับ ก็คือน้ำหวานมีอายุเป็น 5 เท่าของใบตองเห็นไหมครับ น้ำหวานมีอายุเป็น 1 2 3 4 5 เป็น 5 เท่าของใบตองเนี่ยใบตองมีแค่ 1 เองนะครับ ตอนนั้นใบตองมีอายุเท่าไรเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ยใบตอง เราก็จะพบว่าอ๋อสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนในเรื่องของอายุก็คือผลต่างอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผลต่างอายุที่ในตอนที่น้ำหวานเป็น 5 เท่าของใบตองมีผลต่างอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงส่วนนี้นี่คือผลต่างของเขานะครับ ซึ่งเราคำนวณออกมาแล้วว่าได้ 32 ปีนะครับ มีกี่ช่องล่ะ 32 ปี 1 2 3 4 มี 4 ช่อง เพราะฉะนั้น 32นะครับแบ่งออกเป็น4ช่องเท่าๆกันก็คือ32นะครับเดี๋ยวเขียนใหม่คือ32หารด้วย4นั่นเองใช่ไหม8คูณ4ได้32เพราะฉะนั้นช่องหนึ่งเราก็จะได้แล้วว่าจะมีช่องละ8นั่นเองนะครับ ช่องละ8เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าใบตองก็จะมีอายุเท่าไหร่ครับ8ปีนั่นเอง8ปีจริงไหมได้คำตอบแล้วนะเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นในปีที่น้ำหวานมีอายุเป็น5เท่าของใบตองตอนนั้นใบตองมีอายุเท่าไหร่ครับ ใบตอง นะครับ มี อายุ นะครับ8ปี นะครับจากข้อมูลในภาพของเรานะครับก็คำนวณไม่ยุ่งยากเท่าไหร่เลยนะครับก็หวังว่านักเรียนจะได้ไอเดียนะครับในเรื่องของเวลาเจอคำถามที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของอายุนะครับเราก็จะพบว่าสิ่งหนึ่งที่ครูย้ำนะครับก็คือผลต่างอายุจะไม่เปลี่ยนนะครับผลต่างอายุจะไม่เปลี่ยนเราสามารถนำ ตัวเลขผลต่างที่ไม่เปลี่ยนเนี้ยมาช่วยในการหาว่าไม่ว่าจะเป็นหาอายุของใบตองในปีนั้นหรือจะหาว่าถัดไปอีกกี่ปีนะครับจริงๆอันนี้เป็นก่อนหน้าใช่ไหมใบตองอายุ13เนาะ แต่ในปีที่เขามีอายุเป็น5ที่น้ำหวานมีอายุเป็น5เท่าของใบตองเนี่ยในปีนั้นนะใบตองอายุแค่8เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับไปเนาะย้อนกลับไปถ้าโจทย์ข้อนี้ถามแบบนั้นนะว่า ผ่านมาแล้วกี่ปีที่น้ำหวานมีอายุเป็น5เท่าของใบตองถ้าถามว่าผ่านมาแล้วกี่ปีนักเรียนก็ดูว่าใบตองอายุ13แต่ในปีที่เขาเป็น5เท่าเนี่ยเขา ของกันเนี่ยของน้ำหวานมี5เท่าของใบตองเนี่ยเขาอายุแค่8ก็ย้อนกลับไปกี่ปีนะครับแต่ข้อนี้เขาถามว่าตอนนั้นใบตองมีอายุเท่าไหร่ก็ตอบ8ปีได้เลยนะครับโอเคเนาะประมาณนี้ข้อนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์นะครับได้ไอเดียได้มุมมองในการคิดนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เข้าใจแล้วก็แก้โจทย์ปัญหาต่างๆได้ดีมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราพบกันที่คลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ